เอาละครับสวัสดีทุกคนนะครับ และนี่ก็อยู่ในช่วงเอ่อ Valorant ฝึกตนนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็เอ่อ จะทำการเลือกไปที่ตัว เอ่อเอาเป็นตัว นี่ละกันนะครับ ไปเคว้งแฟดใส่ชาวบ้าน <laughs> ไป เอาให้หน้ามือตามัวกันไปครับเคว้งแฟดใส่ชาวบ้านคืองานของเรา โอเค ตอนนี้ครับเราเลือกตัวมาแล้วครับ ตอนนี้เราก็รอเพื่อนเลือกตัวอีก ไม่มีใครด่า fuck you อีกนะ ไม่มีนะ ขอผมขอสั่งครับ จะไม่มีใครจะไม่มีการมาด่า fuck you ผมอีกรอบนะครับ ไม่มีครับ ถ้าหากด่าผมอีกทีแล้วก็ผมจะ โกรธและเกรี้ยวมากๆเลยครับ โอ้ breeze
Match found.
What the man what what อะไร เมื่อกี้หาเจอแล้ว อะไร ประสบการณ์ดีๆจากค่าย Riot นะครับ โอเค ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้นะครับ เรารู้เลยนะครับว่าเราจะได้เล่นแล้วแน่นอน ศูนย์เอาดิ เข้าดิ ก็ศูนย์แล้วนี่ไง ศูนย์เลขโตๆเออ โอเค ได้เล่น ได้เล่น ไม่ ไม่เอาแบบเมื่อกี้ ไม่หลุด ถ้าหลุดที่จะด่า
Match found.
ปรบมือ และนี่คือ Valorant โอ้โห สนุกจังเลย <laughs> ไอ้ กี่ map แล้ว กี่ map แล้ว กี่ map แล้ว ถ้า map นี้ไม่ได้อีกนะครับ ผมจะฟ้องร้องคุณ และคุณจะต้องเข้าไปนอนในคุก ทนายผมบอกเลยว่าทนายของผมนั้นเก่งกล้ามากครับ โอเค โอเค ผมเดาว่าตานี้ผมได้เล่น ถ้าผมไม่ได้เล่นอีก คุณจะต้องเข้าไปนอนอยู่ในคุก และคุณจะต้องโดนคนในคุกอัดถั่วดำ ใช่ คุณจะต้องทรมานอย่างกับ เอ่อ ตกนรกเลยแหละครับ ถ้าหากคุณไม่ให้ผมได้เล่น คุณจะต้องไปนอนในคุกที่ซานเควนติน ผมสัญญา ถึงแม้ผมจะได้แค่พูดก็ตาม โอเค โอ้ Valorant คิดถึงจังเลยอ่ะ คิดถึง Valorant จังเลย <laughs> ไม่รู้ด้วยล่ะ ผมมาปิดตรงนี้ไปก่อนเลยแล้วกัน ไม่ต้องเข้า บอกเลยไม่ต้องเข้า ทางนี้ผมไม่เข้าได้แต่คนที่เรียกว่ามีสกุล อื้อหือไม่ต้อง ไม่ต้อง เฮ้ย ขอเข้าก่อน ฮิวตัวเอง ฮิว ยา
One enemy remaining.
โอ้ตกใจบอดเพื่อนนี่เอง ไม่ตายแน่เลยอ่ะ ดึงสิเพื่อน ดึง ทันไหมเนี่ย ผมขอเดาว่าทันครับ ทัน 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 โอเค ทัน ยังทันอยู่ ยังทันอยู่ โห เลน่าเก็บซีเลยเหรอ โหจัดจ้าน
Sage, you are the perfect pair. You give life. I take it.
Perfect pair นี่หาว่าเราเป็นคู่ที่เหมาะสมเหรอ เราไม่อยากจะอยู่กับพวกคนที่เหยียดเชื้อสายแบบเธอเลยจริงๆวาเลน่า อย่ามาเรียกเขาพวก pair กับเรา เราไม่ใช่คู่เธอ บอกเลย เรามาปิดบีบ้างดีกว่า ไม่ต้องเข้า ไม่ต้องเข้ามาเลย
A A.
เอ เอ งั้นเหรอ ได้เลย เอ เอ เฮ้ย
Down A.
เอ บ้ามัวแต่ดู map มัวแต่ดู map อ่ะ ผมติดเล่น MOBA จนผมดูแต่ map ครับ ไม่ใช่สิ่งที่ดีเลย ไม่ควรเอามันทำตามอย่างยิ่ง เฮ้ย เออ อ้าวเพื่อน อืม ปิดเหมือนเดิมครับ ผมว่าถ้าปิดตรงนี้แล้วก็เราจะได้ position ที่ดี แล้วก็แค่มาตรงนี้นะครับ แล้วก็วางปุ๊บ โอเค เสร็จสรรพ Let's do it Let's do it โอเค
Wall raised.
A อีกแล้วเหรอ ใช่เหรอ เข้า A แน่นะ ถ้าไม่ได้เข้า A เราจะด่านะ มีอยู่แค่ตัว เดียว
Spike down A.
เฮ้ย อย่าบอกนะว่าเราจะได้ชนะแบบไม่ต้องสู้เงี้ย ไม่ต้องสู้เลยเหรอ <laughs> ไม่ต้องสู้อ่ะ โอ้โห ผมชนะแบบผมไม่ต้องยิงอ่ะคิดดู เพื่อนเขาโหดมากครับ บอกเลย เอาจริงๆ <laughs> การที่ชนะโดยที่เพื่อนช่วยเราหมดนี่มันก็ไม่ได้สนุกนะครับ คือเราต้องช่วยเพื่อนบ้างดิ เออบางทีมันแสดงว่าเราไร้ประโยชน์ดิ ไม่ได้อ่ะ ต้องชนะดีๆมั่ง เฮียอะไร อะไรเฮีย
Here.
เฮีย
Here.
เฮีย
Here.
Good back ทำดีๆอย่าทำพังล่ะ ใครพูดนะ เจ็ตใช่ไหม
Barrier created.
Spike down B.
ไปดาว
One enemy remaining.
You fought well.
โอเคได้ ได้มาสอง โอเค เพื่อนจริงให้ ใจหายมาก ใจหายมาก ช็อตนี้ครับ ตาแบบเราไปอยู่ตาตุ่มครับ เรา เรา เราดักไว้ครับ เราดักไว้ โซว่ามา โอเคได้ B site B site เลยจะกรีดอะไรขนาดนั้นวะ โอเค ล่วง ล่วง ล่วง
Bomb buddy out.
เกมนำครับ เกมนำ
One enemy remaining.
ผมเดาไว้ได้ ผมเดาไว้ได้
Spike down B.
อ่า ได้ก็บ้าแล้ว ไม่รู้ว่าอยู่ตรงหน้าต่างอ่ะ คือผมตอนนี้ผมยังไม่กล้าที่จะเดินไป site B คนเดียวครับ ไอ้ตรงมุม มุม map นั่นนะครับ โอเค มันเข้า mid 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 เข้า mid
Spike down mid. One enemy remaining.
อืมเกือบอีกเวนเลย เออ เก็บได้สวย เกือบครับ ผมเดาว่าตานี้นะครับ เราเป็นไปได้ด้วยดีครับ ผมว่าชนะแบบใสๆแน่นอนเลยอย่างเงี้ย ผมว่ามีสิทธิ์ครับ ใสๆแน่นอน โห นี่สินะที่เขาเรียกว่าไวใสอ่ะ
Spike down A.
โอเค Spike down A โอเค อยู่ A แสดงว่าเข้า A เข้า A เปลี่ยนเลย โอ้ย
Last player standing.
อยู่ขวาหรอกเหรอ บ้าเอ้ย
You will not kill my ally.
เงย
Revive me, Jett.
Jett revive me Jett revive me Jett revive me <laughs>
Jett, revive me, Jett.
Jett revive me Jett What you gonna do? <laughs>
Day, revive me, day, day.
What you gonna do, man?
Spike planted.
What you gonna do with the big pepper? We go, we go.
Jett revive me Jett revive me <laughs> ระเบิดแล้วแหละเพื่อนไม่ทันแล้วแหละ บู
Revive me, Jett. Jett, revive me. Jett.
ลงไหมเอ่ย ลงแม่งเลยแล้วกัน <laughs> อย่างเงี้ยแหละ เฮ้ย อยู่ตรงนู้น อยู่ตรงนู้น อยู่ตรงนู้น
One enemy remaining.
เวน วิ่งไปแล้วอะ ไปไหนแล้วเนี่ย แด แดที่ไหน แดที่ไหน
There you are.
เออ เฮ้ย ใช้มีดฆ่าอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย แม่ง
Joke's over! You're dead!
โหเยอะ <laughs> โดนไว้ล่ะ โอ้ย โดน
To Sage, revive me, Sage.
<laughs> หนูโดนด่า เสียงอะไรวะเนี่ย
Spike down mid.
โอ้โห แอบอยู่นี่เอง
You will not kill my ally.
เดินผ่านแล้วเพื่อนเลย เฮ้ย
Enemy removed.
ตายสอง
One enemy remaining.
อีกตัว อยู่หลัง นี้
Spike down mid.
ผมว่าใช่ อ่ะ ขึ้นมามะ ขึ้นมามะ
Not over.
<laughs> ขึ้นมา ขึ้นมา เดี๋ยวได้อีก
Healing, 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 Sage, healing.
เอ้ย อยู่นู้นเหรอ โอ้ยังดีชนะ เกือบแล้ว เปิดดิ ชิปเป่ง
Return to
ได้หนึ่ง อยู่ไปเนี่ย ได้สอง
Eliminate.
อีกตัวหนึ่ง สองก็บ้าแล้ว มัน
Last player standing.
อีกตัวหนึ่งเอาอีกสามเหรอ โอเค ผมดูผิดเป็นฝั่งเราเว้ย <laughs> อะไรวะเนี่ย เหลือหนึ่ง
Win. Show me where to go.
A A
อะไร อย่าจีจีใส่เรา เราอุตส่าห์เล่นอย่างดี พลาดนิดพลาดหน่อยจะเป็นอะไรไป อ้อมแล้วกันเนี่ย เฮ้ย ชิป ชิปหาย อยู่อยู่อยู่
Our spike carrier's down.
จะไปไงอ่ะ
Spike down B.
คิดที คิดที ต้อง ต้องนำสักคนหนึ่ง เฮ้ย โอ้โห อีกแล้ว ไอ้บ้า
You will not kill my ally.
Last player standing.
ด่ามันได้ไหมอ่ะ เกลียดแล้วนะ อ่ะ เอา
Oh Jett.
ไอ้เจ็ตนี่มันต้องเล่นร้านเกมแล้วแบบว่าคอมมันหมดเวลาแน่นอนอ่ะเดาได้เลย
We know the drill. Stick to your roles and we'll crush it.
<laughs> คือคอมมันต้องหมดเวลาแน่ๆอะ ไอ้บ้าเนี่ย
Can someone get this?
ซื้อให้หน่อยเถอะ อ้าว ผิดหรอกเห รอ
Can someone get this?
นี่เรา
A side, A side, A side.
นี่เราดู แฟนทอมผิดเป็น
A side, A side.
เป็น แบทเทิล งั้น งั้นเหรอ ก็ว่าอยู่ทำไมมันแปลกๆจังเลยอะ
There.
เรา เราเลือกผิดงั้นเหรอ โอ้โห ผมไม่ได้อ่าน ผมดูแต่รูปลักษณ์ ผมไม่ได้เล่นนานแล้วผมก็ลืม โอ้ไม่ โอ้ลีชิต ขายหน้าเขาไหมเนี่ย ดูปืนผิดอ่ะ คุณคงไม่ด่าผมน้อยว่าผมดูปืนผิดแล้วผมแบบโง่หรือแบบอะไรแบบนี้นะครับ คือผม <laughs> ผมมึนงงจริงๆอ่ะ ต้องขออภัยนะครับ โอเค ตรงนี้ไม่มีที่หลบเลย โอเค
Enemy spotted A.
เฮ้ย
Still in sight.
ขอยิงบ้างไม่ได้เหรอ ด่าหน่อยเถอะ โอ้ อย่างน้อยก็ชนะ อะไรวะนะ ถ้าไปเป็นเดินแบบไม่รู้ร้อนรู้หนาวอะไรอย่างนั้นน่ะ
Last player standing.
โหทัน ไม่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  เฮ้ย ลาก่อนว่ะ ฮะ ชิปเป่งเอ้ย ดึงทัน มันดึงทันเหรอเนี่ย
Look, don't start resting. There's still work to do.
โอ้ ดึงทันด้วยว่ะ ขอร้องอะซื้อให้หน่อย ซื้อให้หน่อย มันเป็น เทศสมาสไนกันเหรอ
Down B.
หรือว่าไงวะ ทำไมทีนี้ยิงไม่โดนอ่ะทำไมทีนี้ยิงไม่โดน
Who's next?
ป้าเอ้ยทำไมยิงไม่โดนกัน
Last player standing.
ทำไมที่อ้วนอะไรยิงโดนกันทุกทีเลยวะคิดว่าตาดีได้ครับผมสัมผัสได้เลยจิตใจผมมันสัมผัสได้อะเออ
Thirty seconds left.
อีกตาหนึ่งไงเพื่อนแค่ยิงมันอีกทีหนึ่งเออสู้เขาเออ
One enemy remaining.
เก็บหมดเก็บหมดเก็บหมดเก็บผลแน่นอนครับผมสัมผัสได้คนคนนี้ต้องเป็นคนคนนั้นแน่นอนผู้กอบกู้ใช่เลย
Ten seconds left.
อืม
Ace.
โอ้โหโอ้การมีคนแบกมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
Attackers win.
<laughs> โอเคเยี่ยมเยี่ยมชนะพูดแบบญี่ปุ่นครับนายซื้อโอ้โหชนะสามตาเลยนะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าหากใครชอบนะครับก็เหมือนเดิมนะครับอย่าลืมที่จะกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ภายในวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณทุกคนที่รับชมครับเจอกันบ๊ายบาย